ไปดูผลฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 4 กันบ้างครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดบุกเฉือนชนะชลบุรี FC ไป1-0ครับ ฟุตบอล BYD ซีซั่น6 ลีก 1 นะครับหรือว่าไทยลีกนัดที่ 4 ของฤดูกาลครับชลบุรี FC เปิดบ้านเจอกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดทั้งสองฝั่งก็พยายามต่อบอลอย่างต่อเนื่องเลยนะครับหาจังหวะสร้างเกมบุกแต่ว่าจบสกอร์ไม่เฉียบขาดครับ ครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่0-0จนกระทั่งช่วงท้ายเกมนาทีที่ 84 ทรูแบงค็อกมาได้จุดโทษครับจากการทำแฮนด์บอลของณัฐพงษ์สายลิยาครับโดยเป็นทางด้านของลิเชโรซิปโควิชครับรับหน้าที่สังหารแต่ว่าเควินเรแมนโดซ่าในด่านชลบุรีปัดออกมาได้บอลมาเข้าทางซิปโควิชซ้ำอีกครั้งครับก็ยังติดเซฟอีก ไปถึงช่วงนาทีที่ 90+17 ครับทดนานจริงๆนะครับเกมนี้ทรูแบงค็อกได้จุดโทษอีกครั้งครับหลังจากเลสลี่อาโบไปโดนจับแฮนด์บอลอีกแล้วครับโดยมูเซนอัลกาซานีครับรับหน้าที่คราวนี้ไม่พลาดครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดบุกเฉือนชนะชลบุรี FC 1-0 และก็ทำให้แข้งเทพเก็บเพิ่มเป็น 10 แต้มรั้งอันดับที่ 3 ส่วนฉลามชลมี 2 คะแนนเท่านั้นครับอยู่อันดับที่ 13 ของตารางครับ ไปดูอีกคู่ครับที่ราชบุรีสเตเดียมราชบุรี FC เปิดบ้านเจอกับการท่าเรือ FC นะครับเกมนี้นาทีที่ 26 เจสซี่เคอร์แลนด์ครับลากบอลตะลุยขึ้นมาและก็จ่ายตัดเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับเดนิสันเปเรล่าจูเนียร์ครับได้แปโล่งๆราชบุรี FC ขึ้นนำก่อนครับ1-0 เข้าสู่ครึ่งหลังทีมเยือนก็พยายามต่อบอลหาช่องแต่ว่าเจาะประตูเจ้าถิ่นไม่ได้ครับหมดเวลาราชบุรี FC เอาชนะการท่าเรือ FC ไป1-0ครับราชันมังกรเก็บเป็น 10 คะแนนนะครับขยับขึ้นรั้งรองจ่าฝูงขณะที่สิงห์เจ้าท่ามีอยู่ 4 คะแนนอยู่อันดับที่ 7 ของตารางครับ แล้วก็ผลอีกคู่เมื่อวานนี้ สุโขทัย FC นะครับเปิดบ้าน พ่ายให้กับลำพูนวอริเออร์สไป1-2โปรแกรมวันนี้อีก 3 คู่นะครับ 18 นาฬิการะยอง FC จะเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดครับ 18:30 น.อยุธยายูไนเต็ดเจอกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดและก็คู่ 19 นาฬิกาครับพลังการ FC เจอกับนครราชสีมามาสด้า FC ครับ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของข่าวกีฬาในเช้าวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ